ก็พยายามอย่าไปใช้เวลาของคู่อื่นเท่านั้นเอง อ่ะตรงนี้ออกสตาร์ทเรียบร้อยนะครับเกมในคู่ที่สามครับ อืม ไม่กล้าเสี่ยงเลยครับในแดนตัวเองนะ แล้วขึ้นมาโอ้โหนี่ครับจานป๋องไปเลยครับ จะขึ้นเกมมาได้หรือเปล่าที่จานป๋องหมุนได้มีคนเติมสวยๆแล้วหักมาหน้าประตูไม่ถึง เอ้าแล้วโอ้โหไม่ยิงจังหวะแรกไหลออกมาลูกรถกลับมาเจ้าตีแปรลูกนี้ยังติดนะ อยู่แถวมุมตรงฝั่งขวานะ อ่ะ ตรงนี้รอนรันเปิด อ่ะโยกเข้ามาแต่โอ้โหเทคคนเดียว มาของนอกสนามเอาฝากลึกมาถึงด้วยปีชาย้อนกลับมาตรงนี้ไม่มีใครเติมครับเกมจะสวนของทัพทองเอาไปไม่ผ่านด้วยตรงนี้ไปเสียบอลเจ้าตีจริงลูกนี้ไม่เข้ากรอบเอง ยังไม่ได้ลองเลยนะลุงด้วยวันนี้เท้าซ้ายของเขาครับ แล้วพามาไม่ไหลมาที่เสาแรกตรงนี้ปีชาโชติยาชาร์จไม่ได้นะครับโอ้โหโอกาสทองเก็บสวนกลับด้วยตรงนี้ทัพทองฝืนตัวขึ้นมาได้ครับ เจ้าก็ทิ้งต่อรอนอารันคนเดียวโยนกลับอย่างมาละภูทะเนศยิงลูกนี้เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปสวยๆเลยครับหนึ่งศูนย์แล้ว
นำนอกสนามไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ
โอ้โหดูครับเจ้าก็ทิ้งมาตรงนี้อารันไม่เล่นนะย้อนกลับหลังมาแล้วภูทะเนศยิงลูกนี้ต้อง เอาละครับตามหลังเรียบร้อยสำหรับนอกสนามครับอยู่เฉยไม่ได้เหมือนกันครับโอกาสมากกว่าชัดเจนนะเกมนี้ครับ ขึ้นใหม่ครั้งหนึ่งภาวะโดนยิงยัดเลยแต่ว่าบอลในเกมกีฬาเท่านั้นนะ
สปิริตยอดเยี่ยมค่ะ ธวัชชัยบอกนอกสนามสู้คุณโทนี่ลอยคีนบอกเซนเตอร์นอกสนามหน้าผากแววหมดแล้วอากาศร้อนจัด
อ้าวแล้วโอ้โห
ก่อนสังสุวรรณนะคะ สองศูนย์ ค่ะทำประตูออกนำเพิ่มเติมหนีนอกสนามไปค่ะ
โอ้โห อ่ะตรงนี้บอลวนมาภูทะเนศเก็บได้อีกแล้วฝากมาสั้นๆแกออกมาครับทางกลับขวาแล้วยิงหักข้อมาบอลมา
ใหม่เข้ามาผสมหลายคนเลยนะคะที่เพิ่งเดบิวต์รายการนี้ครั้งแรกค่ะเป็นเยาวชนหลายคนเลยค่ะ
โอ้แล้วตรงนี้ไม่มีใครเข้าเลยภูทะเนศจะขอลอง
คุณแจ็คบอก เอฟ ซี พี่จอยครับพี่จอยลูกผสมสนามสอบบอกบอกประตูทาบทองด้วยนะครับบังตอลิว่ามาทำงานได้แล้วเออแข่งบอลแป๊บหนึ่งนะคะ คุณบุญ
ติดเครื่องขึ้นมาครับในแดนกลางทะลุทะลวงมาได้ทิ้งมาสวยด้วยมีพื้นที่แล้วทางกลับขวาวนกลับปั๊มพยายามจะเปิดยัดกับเอาภูทะเนศในเสื้อหมายเลขสิบแปด ค่อยๆไต่กันขึ้นมาครับ ตรงนี้โยกเข้าใส่โอ้โหเบาหวิวเลยสิริพงษ์จะขอรออีกรอบหนึ่งตรงนี้ฝากต่อมาแต่ว่าเอาชนะไม่ได้เลยครับ แล้วผู้ตัดสินให้สัญญาณจบเกมไปเลยครับขอเสียงตบมือด้วยนะฮะ เป็นท่าทองณภูเก็ตครับที่จะ